ในชีวิตประจำวันของเราได้มีการกินผลไม้ต่างๆมากมาย เช่น
ผลไม้ที่เรารับประทานกันเกิดจากการปฏิสนธิหรือ Fertilization การปฏิสนธิเกิดขึ้นภายในดอก เมื่อละอองเรณูตกลงสู่ยอดเกสรตัวเมีย ละอองเรณูจะงอกท่อยาวเรียก พอลเลนทิวบ์ ลงสู่ก้านเกสรตัวเมีย ทิวบ์นิวเคลียสจะเคลื่อนตัวไปตามท่อผ่านทางรูไมโครไพล์ของออวุล ในขณะนี้ Generative Nucleus จะแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสได้สเปิร์มนิวเคลียส2ตัว เข้าผสมกับนิวเคลียสของไข่ หรือเอกนิวเคลียส ได้เป็นไซโกต ซึ่งจะเจริญเป็นเอมบริโอต่อไป ส่วนอีกนิวเคลียสจะผสมกับโพลาร์นิวคลีไอเจริญเป็นเอนโดสเปิร์ม ซึ่งเป็นอาหารสำหรับเลี้ยงเอมบริโอ การผสมซึ่งเกิดจากการผสมสองครั้งนี้เรียกว่า Double Fertilization สามารถพบได้ในพืชดอกเท่านั้น ภายหลังการปฏิสนธิจะมีการเปลี่ยนแปลงดังนี้ รังไข่หรือโอวารีจะเจริญเป็นผล ผนังรังไข่หรือโอวารีวอลจะเจริญเป็นเปลือกและเนื้อของผลไม้ ออวุลจะเจริญเป็นเมล็ด ไข่จะเจริญเป็นต้นอ่อนที่อยู่ภายในเมล็ด และโพลาร์นิวคลีไอจะเจริญเป็นเอนโดสเปิร์ม สำหรับส่วนอื่นๆของดอกก็จะแห้งเหี่ยวและสลายตัวไป
สงสัยไหมคะว่า ผลเกิดขึ้นได้อย่างไร และทำไมถึงมีลักษณะแตกต่างกัน ประเภทของผลแบ่งออกเป็น 3 ชนิด 1. ผลเดี่ยว Simple Fruit ลักษณะเด่นของผลเดี่ยวคือ จะมีรังไข่เพียงหนึ่งอันในหนึ่งดอก ซึ่งจะเป็นดอกเดี่ยวหรือดอกช่อก็ได้ สำหรับดอกช่อรังไข่แต่ละดอกต้องไม่มีการหลอมรวมกัน ตัวอย่างผลที่เกิดจากดอกเพียงดอกเดียว เช่น ตำลึง มะเขือ แตงกวา ส้ม ฟักทอง ตัวอย่างผลเดี่ยวที่เกิดจากดอกช่อ เช่น ชมพู่ มะม่วง มะกอก มะปราง มะนาว 2. ผลกลุ่ม Aggregate fruits เป็นผลที่เกิดจากกลุ่มของรังไข่ที่อยู่ภายในดอกเดียวกัน และอยู่บนฐานรองดอกเดียวกัน โดยที่รังไข่แต่ละอันจะเป็นผลย่อยหนึ่งผล แต่เมื่อผลเหล่านั้นอยู่อัดกันแน่น ทำให้ดูคล้ายเป็นผลเดี่ยว เช่น น้อยหน่า สตรอเบอรี่ แต่ผลบางชนิดอยู่กันอย่างไม่อัดแน่น ผลเล็กๆ เช่น นมแมว กาละเวก กระดังงา 3. ผลรวม Multiple fruits คือผลที่เกิดจากดอกช่อ ที่มีรังไข่ของดอกแต่ละดอก รังไข่เหล่านี้กลายเป็นผลย่อยที่เชื่อมต่อแล้วรวมกันแน่น เหมือนเป็นผลเดี่ยว เช่น ขนุน สาเก สับปะรด มะเดื่อ ลูกยอ